ผิดหวังค่ะ ผิดหวังหน่อยๆ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีจากแม่เพ็ญนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกแล้ววันนี้ <laughs> แม่เพ็ญก็จะทำคลิปสั้นๆ เป็นการทักทายกันทุกคน สาระวันนี้ก็คือ ก็ผิดหวัง <laughs> ผิดหวังค่ะ ผิดหวังหน่อยๆ ผิดหวังที่มาที่นี่ นี่จะบอกว่าที่ไหนนะคะ เดี๋ยวขับรถออกก่อน มาที่นี่แล้วไม่มีผู้หญิงเลยสักคนมีแต่ผู้ชาย <laughs> มีแต่ผู้ชายค่ะ เขาทำบุญกัน ผู้ชายเขาทำบุญเอาแรงมาทำบุญ ผิดหวังก็คือแม่เพ็ญมาวัดแล้วไม่มีผู้หญิงเลยสักคนหนึ่งมีแต่ผู้ชายกับพระอยู่ที่วัด แม่เพ็ญก็เลยถามพระอาจารย์บอกว่า ไม่มีผู้หญิงมาเลยเหรอ พระอาจารย์บอกว่าไม่มีผู้หญิงมีโยมเป็นคนเดียวนี่แหละเป็นผู้หญิง <laughs> ก็คือจะมาปลูกต้นไม้ด้วยค่ะ พระอาจารย์ท่านถามเมื่อวานนี้ก็เลยมาก็มาหลังเพลให้พระอาจารย์ฉันเสร็จแล้วเพราะว่าท่านบอกว่า ก็จะเริ่มงานปลูกต้นไม้ก็หลังฉันเพลเสร็จไปแล้ว หลังฉันเพลเสร็จไปแล้วเพลก็ได้มานี่แหละค่ะพอมาถึง ขับรถเข้าไปถึงก็มีแต่ผู้ชาย กับพระกำลังทำงานอยู่ ไม่มีผู้หญิงเลยสักคนหนึ่ง เพนก็เลยเอารถไปจอดไว้เผื่อว่าผู้หญิงเขาอาจจะไปซื้อต้นไม้หรือว่า กำลังไปซื้อต้นไม้อยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็คงจะกลับมา ทีนี้ก็กลับมาถามพระอาจารย์ให้แน่ใจว่ามันมีผู้หญิงหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ตกลงไม่มีถามพระอาจารย์ท่านบอกว่าไม่มี <laughs> แล้วแม่เพ็ญก็ถามว่า จะให้แม่เพ็ญช่วยอะไรได้บ้าง ถามมาค่ะว่าโยมเพ็ญสามารถช่วยอะไรได้บ้างครับอาจารย์ <laughs> ท่านก็ มองหน้า มองหน้าแล้วก็ ท่านก็คิดเลยค่ะ ท่านคิดแล้วท่านก็เงียบ จะหางานให้ทำ <laughs> ทีนี้ ท่านจะถามว่า ขุดดินได้ไหม โอ้ ขุดดิน มันได้อยู่แต่ว่ามันแรงมันไม่ถึงขุดนะขุดได้ แต่ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ แม่เพ็ญตอบพระอาจารย์บอกว่าแรงไม่ถึงนะพระอาจารย์ขุดได้อยู่แต่แรงไม่ถึง โหมันไม่ไหวนะมันสำหรับผู้ชายนะขุดดินอะ แม่เพ็ญเคยขุดแล้วนอนสะบักสะบม ระบม แต่ก็หลายปีแล้วไม่ใช่ขุดให้วัดนะขุดส่วนตัวนี่แหละ <laughs> โอ้สะบักสะบม วันเดียวจอด วันเดียวมันยังไม่รู้เรื่องพอวันที่สองมาลุกไม่ขึ้นโอ้โหลุกไม่ขึ้น <laughs> บอกว่าอาจารย์บอกว่ามันเป็นแรงผู้ชายโยมอะแรงไม่ถึงท่านก็เลยบอกว่าให้ไป เอาเครื่องเข้า เอาผ้าเข้าเครื่องซักผ้าให้หน่อย ไอ้ส่วนที่อยู่ในเครื่องที่อบแล้วนะให้เอาออกมาพับแล้วเก็บ แม่เพ็ญก็ทำแค่นั้นเองแล้วก็กลับมาลาพระอาจารย์แล้วก็กลับมานี่แหละค่ะ ก็นิดหน่อยนิดหน่อยก็เป็นบุญนะทุกคนนะเพราะว่าใจมันรักนะอย่างน้อยก็เอาบุญมาฝากเหมือนกันค่ะก็เป็นบุญเหมือนกันเอาบุญมาฝาก เพราะว่าถ้าไม่มานะถ้าโยมเพ็ญไม่มา <laughs> พูดโยมเพ็ญพูดกับเพื่อนว่าโยมเพ็ญ ถ้าแม่เพ็ญไม่มาที่วัดแม่เพ็ญก็คงจะมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจเพราะว่า ไม่ได้มาไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นว่า มันมีคนหรือเปล่า เพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็ถามแล้วถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงหลายๆคนมันก็สนุกนะคะทำงานด้วยกันมันก็สนุก แล้วก็มีจิตเป็นบุญ เพราะว่าวันนี้แม่เพ็ญไม่ได้มาถวายเพลแม่เพ็ญมาเมื่อวานแล้ววันนี้มีคนอื่นก็มาเป็น ชุดค่ะเป็นรุ่นๆเปลี่ยนชุดกันมา <laughs> เนี่ยแม่เพ็ญก็เลยเอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ นิดๆหน่อยๆก่อนออกจากบ้านเราก็แยกย้ายกันคนละที่ แม่เพ็ญก็แยกมาวัดเนี่ยส่วนคุณลุงก็ ใส่เสื้อผ้าถือกระเป๋าแยกทางไปนั่งที่คาเฟ่เอากระเป๋าทำงานไปด้วย แกก็บอกว่าจะไปทำงานสักหน่อยนะแกว่าอย่างนั้น ก่อนจะออกบ้าน ไปแกก็ถามแม่เพ็ญว่ามาถึงบ้านกี่โมงจะกลับมาเมื่อไหร่ บอกไม่รู้ไม่มีกำหนด ไปวัดนี้ไม่มีกำหนดไม่ใช่ว่าไปถึง กี่โมงแล้วก็จะกลับกี่โมงคืองานเสร็จเมื่อไหร่ก็มา แม่เพ็ญบอกไม่รู้แม่เพ็ญก็เลยถามคุณลุงกลับแล้วเธอล่ะจะกลับบ้านเมื่อไหร่ <laughs> แกก็ตอบไม่รู้ อันนี้เป็น standard ของแก เป็นคำที่แกตอบไม่เป็นประจำ ไอ้คำง่ายๆแกก็ตอบว่าไม่รู้ เป็นการเบี่ยงบ่ายไม่รับผิดชอบ แม่เพ็ญคิดว่านะ ถามนั่นถามนี่ไม่ค่อยจะ ตอบตรงๆแกมักจะตอบในแนวทางการเมือง <laughs> คือ <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องส่วนตัวของแกนะ ตอบในแนวการเมืองไม่กล้าตอบตรงๆ <laughs> วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน ฝนตกทุกวันเลย โรถมันจะเลี้ยวมา โอเค ฝนตกทุกวันเลยนอร์เวย์เนี่ยฝนดีมากๆเลย แต่ไม่มีเวลาไปเก็บเห็ดเนี่ยสิ <laughs> ไม่ไปเก็บเห็ดก็ไม่เป็นไร เราก็มีธุระของเรา แล้วก็ไปคนเดียว แม่เพ็ญก็ไม่อยากจะไป ไม่เข้าป่าคนเดียว เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาการมันน่ากลัวนะ เออ และอย่างมันน่ากลัว ยิ่งแดดไม่ดีเนี่ย ต่อให้แดดดีก็น่ากลัวนะเข้าป่าคนเดียว ที่น่ากลัวนั้นเพราะว่ากลัวจะเป็นลม เพราะว่าแม่เพ็ญเคยเป็นลม ปีที่แล้วเนี่ย ไม่ใช่ปีนี้นะ พูดถึงปีที่แล้วนี่แม่เพ็ญจะเป็นลม เข้าป่าอยู่ๆก็ใจสั่นเหงื่อออกหน้ามืดอะไรเงี้ย ก็รู้ตัวนะว่าอาการไม่ดี ถึงไม่ได้เข้าป่าลึกก็เข้าป่าในที่สถานที่ที่ใกล้บ้านคนนะคะ มันเคยมีเห็ด เข้าป่าลึกๆก็มันถึงจะมีเห็ด เพราะว่าป่าลึกๆไม่ค่อยมีใครเข้ากัน <laughs> เนี่ย ตกทั้งวันเลย คนก็ไปเก็บเห็ดเป็นโครมโครม ไม่มีคลิปเห็ดออกเลย ไม่มีคลิปเห็ดออกมาให้เพื่อนๆดู มีแต่คลิปทำบุญมั่ง คลิปกินข้าว คลิปไปข้างนอก คลิปนั่นคลิปนี่สารพัด เนี่ยคุณลุงไม่มี <laughs> คุณลุงไม่มี คุณลุงไม่มาบ้าน ยังไม่มาบ้านนะคะแม่เพ็ญก็จะออกไปเดินปล่อยอารมณ์ตามห้างสักหน่อย เพราะว่ามันเวลาอยู่คนเดียวแม่เพ็ญก็อยากจะเดิน เออ เดินดูนั่นดูนี่ดูความ มันก็มีความสุขนะ แต่ก็รู้แหละว่ามันเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง แต่ก็ <laughs> จะไปดู แม่เพ็ญก็ขับรถจะถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่เพ็ญก็คงจะออกมาไลฟ์ทักทายเพื่อนๆแค่นี้ค่ะ โอกาสหน้าเดี๋ยวคุยกันนะคะทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตามแม่เพ็ญ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ โชคดีปลอดภัยนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญดูรถน่ะ รีบๆ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ